ออมจ๋าเป็นไงบ้างคะไปมาเลกลับมาไปทำอะไรยังไงมา
ก็จริงๆบินไปได้แค่2-3วันเองค่ะไป fitting อ่านบทก่อนแล้วก็เตรียมตัวที่จะถ่ายแต่ว่าวันนี้บินกลับมางานนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็บินกลับไปถ่ายต่อ
ไปอยู่นานแค่ไหน
ประมาณเดือนเดือนกว่าๆค่ะ
อันนี้ถึงเดือนแล้วก็กลับมาหรือยังไม่ถึงเดือน
อันนี้ไปได้ 3วันแล้วก็กลับมา <laughs> แต่ว่าเรากลับมาสั้นๆแล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปพรุ่งนี้จะอยู่ยาวละเดือนหนึ่งค่ะ
อ๋อมีงานที่นี่ ต้องปรับตัวยังไงบ้างคะที่มาเล
บินไปทำงานเป็น
ก็ปรับตัวนะคะเพราะว่าที่นั่นก็เหมือนส่วนใหญ่ก็จะเป็นอิสลามเขาก็จะเรื่องอาหารการกินก็จะค่อนข้างแบบ strict นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อัน
ที่ไป fitting เป็นอะไรคะจริง
เป็นโปรเจกต์หนังหรือว่าซีรีส์หรือว่ายังไง
โปรเจกต์หนังค่ะของจีนแต่ว่าไปถ่ายที่มาเลเซียค่ะ
ก็คืออันนี้ตกลงเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยกลับไปพรุ่งนี้ก็ไปถ่ายเลยตอนกลางคืน
ไม่ได้รับงานจีนมานานแล้วทำไมถึงตัดสินใจรับโปรเจกต์
ค่ะอาจจะด้วยจังหวะด้วยค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้อ้อมถ่ายละคร2เรื่องคิวก็ค่อนข้างจะไม่ลงตัวถ้าเราจะรับอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้เราก็ปิดละครไป2เรื่องแล้วพอดีเลย <laughs> พอปิดปุ๊บก็เลยได้โดดไปรับหนังบ้างอะไรบ้าง
อันนี้เล่นคนเดียวคนไทยคนเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
บทบาทถูกใจยังไงครับบทเป็นยังไงถึงได้ตัดสินใจ
คือออมก็ชอบนะคะคือบทอะมันค่อนข้าง เป็น thriller มันจะ challenge ขึ้นคือออมอะดีใจตรงที่เราเป็นนักแสดงต่างชาติแต่ว่าเราได้ไปเล่นใน main character เป็น key หลักของเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจที่แบบเขาให้โอกาสเราอะค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่สำคัญเราเลย
สำคัญมากเพราะว่าส่วนใหญ่แบบนักแสดงต่างชาติก็เวลาที่โปรเจกต์ที่ผ่านมาที่เคยติดต่ออาจจะแบบไม่ใช่ตัวหลักมากหรืออะไรบ้างอาจจะแบบเป็นตัวสมทบบ้างแต่ว่าพอครั้งนี้เราได้เล่นเป็น main อะไรอย่างเงี้ยเราก็ดีใจ
ค่าตัวล่ะคะ
ค่าตัวก็ตามเนื้อผ้าตามเนื้องานค่ะไม่ได้
10 ล้านป่ะ
โอ้ไม่ขนาดนั้นค่ะไม่ได้แบบสูงจนเกินไปแล้วก็จริงๆเราถือเป็น new face นะคะสำหรับจีนแล้วก็อาจจะยังเรียกค่าตัวแบบไม่ได้ขนาดอะไรอย่างนั้นแล้วก็ตามเนื้อผ้า
มีต้นสังกัดที่จีนรับให้
ใช่ค่ะแล้วก็จะมี มีพี่ๆที่จีนให้เขาช่วยดู
พูดจีนพูดไทยคะอันนี้
พูดจีนทั้งเรื่องเลยค่ะ เฮ้ยใช่ออมก็กลัวมากเลย <laughs> แต่ว่า
แล้วภาษาเป็นไงบ้างสำหรับตัวเราเองภาษา
ออมว่าภาษาก็โอเคขึ้นเวลาที่เราได้ไปอยู่ในพื้นที่นั้นน่ะค่ะเราก็จะคุ้นเคยเราก็จะได้คุยกับทีมงานอะไรอย่างเงี้ยว่าในชีวิตประจำวันเราก็คุยภาษาจีนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มดีขึ้นนะถือว่าพัฒนาขึ้น
ยังกลับไปคราวนี้อยู่ยาวจนปิดกล้องเลยไหมครับออมหรือว่า
เดือนนึงนี่คือถ่ายจบ
อาจจะบินกลับมาถ่ายโฆษณาวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บินกลับไปถ่าย
ออยเออโอเค
เพราะว่าเราก็เหมือนแบบเซ็นสัญญาไว้ประมาณเดือนกว่าๆ
อย่างออมไปนี่ไปคนเดียวหรือมีคุณพ่อคุณแม่ตาม
จะมีทีมช่างแต่งหน้าแล้วก็ทีมผู้จัดการที่เมืองจีนน่ะค่ะเขาก็มาอยู่ที่มาเลเซียด้วย
ครั้งนี้ค่ะกลับมาร่วมงานออกงานอีเวนต์กับไมค์หลังจากห่างหายไปนานเลย
อะไรนะคะ
ได้กลับมาออกงานอีเวนต์กับ
กลับมาร่วมงาน กัน
อ๋อเออใช่ล่าสุด นานมากเลย <laughs> ไม่แทบจะไม่ได้เจอกันเลยเพราะว่า
นานมากใช่ไหม
คือทำงานคนละประเทศอะค่ะเขาก็จะอยู่จีนเนาะเราก็จะอยู่ไทย
เออ
พอเขาก็ อันนี้อยู่เขาจะต้องไปจีนเนาะ
เออ
เราก็จะอยู่สลับไปวนไปวนมาก็ไม่ค่อยได้เจอกันแต่ว่าอันนี้ก็เป็นโอกาสดีได้มาเจอกันบ้าง
เวียน พอเจอแล้วได้มีคุยสารทุกข์สุขดิบไหมคะ
กระแสความจิ้นมันก็หายไปบ้าง
อะไรนะ
พอเจอกันแล้วได้มีถามสารทุกข์สุขดิบไหม
โอ๊ยคุยกันจ้อเลย <chuckles> เป็นยังไงไปถ่ายที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวออมก็ต้องไปถ่ายต้องทำยังไงบ้างเขาเหมือนเป็นรุ่นพี่ไงคะเขาเคยมีประสบการณ์ก่อนเราเขาก็จะบอกเราเนี่ยต้องทำอย่างงี้นะต้องอ่านบทอย่างงี้ต้องพยายามแบบจำแบบนี้วิธีการถ้าเกิดจำไม่ได้จริงๆต้องทำแบบนี้เขาก็จะแบบบอกเทคนิคเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กระแสความจิ้น
แต่มันก็มีข่าวว่าเรากับไมค์ห่างๆกันไม่จิ้นกันเหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ห่างอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันอะเนาะแบบอยู่คนละที่ทำงานเราก็ต้อง keep going ไปทางอีกทางหนึ่งเขาก็ต้องไปในแนวทางของเขาแต่ถ้าวันหนึ่งเราได้มาเจอกันมาทำงานร่วมกันเราก็เหมือนเพื่อนเก่าอะที่กลับมาเจอกันเราก็ดีใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมีคนถามถึงก่อนหน้านี้ที่เราเคยให้สัมภาษณ์บอกว่าเราเคยยุติความสัมพันธ์กับคนในวงการเพราะคิดว่าเป็นไมค์กันเลยทำให้ห่างไปทั้งหมดทั้งเรื่องจิ้นทั้งเรื่องสถานะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ค่ะไม่ใช่หรอกค่ะคืออย่างไมค์ก็เป็นคนที่เราแบบคุ้นเคยอะเนาะเราไม่ได้เป็นคนที่แบบ คุยด้วยในแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเรายืนยันไม่ใช่คนไม่ใช่ไมค์เนาะ
<chuckles> ไม่ๆๆๆค่ะ
สำหรับตัวไมค์เองคือเป็นแค่คู่จิ้นเนาะไม่ใช่คนสานสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ที่เราบอกว่าได้ยุติไป
อืม ก็คู่จิ้นไหมตอนนี้ยังแทบจะไม่ได้ค่อยได้จิ้นเลยนะคะเหมือนเราไม่ได้ค่อยร่วมงานกันไม่ค่อยได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่ามันทำให้ความสนิทน้อยลงเหมือนกัน
โอ้ไม่หรอกค่ะมันเหมือนกับว่าบางทีเราเป็นเพื่อนกับใครไปแล้วอะเวลาที่เราห่างมันก็ไม่ถือว่าสนิทน้อยลงหรอกกลับมาแล้วก็แบบ เฮ้ยมาเจอกันทักทายกันเหมือนเดิมถามสารทุกข์สุขดิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลัวคนจะขุดกันว่าหนุ่มในวงการคนนั้นเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> อันนี้มันผ่านไปแล้วผ่านไปนานแล้ว
อา แต่ไม่ใช่ไมค์แน่นอนเนาะ
ไม่ใช่ค่ะ
ออมจ๋าถามถึงลุคเซ็กซี่นิดนึงค่ะ นิตยสาร
อ๋อที่ถ่ายลิปใช่ไหมคะเออเป็นไงๆไม่รู้อะคือออ่มอะก็ไม่รู้ว่าทุกคนอาจจะแบบว่า
เอ อคนบอกปรับเป็นลุคเซ็กซี
feedback ยังไงนะเราก็ลุ้นเหมือนกันจริงเหรอไม่เลยนะคือ
อืม
ออมว่าทุกคนต้องคิดว่าแบบ
โอ้
ใครอะ รูปแรกที่เห็นคือใครอะผมทองอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ สำหรับเราคิดว่าเซ็กซี่ที่สุด
คือที่สุดเท่าที่เคยถ่ายมาแล้วอะค่ะ
อืม
ก็ แต่ feedback ดีนะ feedback แบบว่า เพื่อนๆหรือว่าคนในวงการอย่างเงี้ยบางคนแบบส่ง
อืม
LINE มาแซวแบบโอ๊ยแซวๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออ ก็ดีใจอะค่ะหลายคนก็ชอบ
ถือเป็นการปูทางแนวเซ็กซี่เลยไหมคะ
โอ๊ยไม่หรอกค่ะแต่ว่า คือก็ อาจจะทำให้หลาย ๆ คนได้เห็นแบบมุมอื่นบ้าง ลุคที่ดูโตขึ้นบ้างแบบอาจจะแบบไม่ได้ดูเด็กอย่างที่ทุกคนแบบคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ด้านนี้อยากจะปรับลุคอีกไหมคะเป็นสาวแบบเซ็กซี่แอบเปรี้ยว
<chuckles> แล้วแต่โอกาส <laughs> ถ้ามีโอกาสค่ะ
ถ้ามีคนติดต่อมาให้เซ็กซี่กว่านี้จะรับไหมคะ
เซ็กซี่กว่านี้ ถ้าเป็นขนาดชุดว่ายน้ำเนี่ยคงไม่ไหวอะสงสารคนดู
ไซส์มินิอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> สงสารคนดู <chuckles>